วันนี้วันพุธที่สิบห้านะคะ เขียนกันเลย วอแหวน เนียนอากาศนอหนูนะคะ วันพุธ พอพาน สระอุ ทอธง ทอทหาร สระอี วัดหนึ่งนิ้วนะคะเด็กๆ เลขหนึ่งไทย สิบห้านะคะ วัดหนึ่งนิ้ว วันนี้ยังคงเดือนธันวาคมนะคะ นอหนู วอแหวน สระอา คอควาย มอม้า เด็กๆวัดหนึ่งนิ้วนะคะ ปส พอพาน จุด สอศาลา จุด วัดหนึ่งนิ้วนะคะ สอง ห้า หก สี่นะคะ อ่า อ่า อ่านพร้อมกันหนึ่งเที่ยวนะคะ วันพุธที่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัด เขียนเลขหนึ่งไทยนะคะ ให้เด็กๆวัดหนึ่งนิ้วไปจนถึงเลขสิบไทยนะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิม เขียนเลขหนึ่งอาราบิก อ่า เลขหนึ่งอาราบิก เด็กๆก็เขียนให้ตรงกับหนึ่งถึงสิบไทยนะคะ เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัด ขีดเส้นใต้ค่ะ เขียนวิชานะคะ อังกฤษ ออ่าง แม่นอากาศ งองู กอไก่ รอฤ สอฤาษี อ่า อ่านว่าอังกฤษนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เส้นหนาเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นบาง เส้นที่หนึ่ง อ่า เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัด วันนี้เราจะให้เด็กๆวงกลมนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวงกลมคำศัพท์นะคะ ให้ถูกต้องคุณครูจะให้คำแปลมา แล้วให้เด็กๆวงกลมคำศัพท์นะคะ อ่า คำสั่งมีอยู่ว่า จอโออจง จอจาน งองู เว้นนิดนึงนะคะ แล้วก็วงกลม อ่า เว้นนิดนึง วงกลมกำกอควาย สระอาม มีกลมๆข้างบนนะคะ คำศัพท์ พอพาน ทอทหารการันนะคะ อ่า ให้ถูกต้อง สระไอไม้ม้วน หอหีบ ไม้โท ถอถุง สระอู กอไก่ ตอเต่า ไม้โท ออ่าง งองูนะคะ อ่านว่าจง วงกลม คำศัพท์ ให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้คำสั่งเหมือนเดิมนะคะ อ่า เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง อ่า ต่อไปเรามาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ อ่า เอาคำนี้เลยค่ะ พอปลา สระอา กอไก่ กอไก่ สระอา อ่านว่า ปออากอปาก กออากา ปากกา ให้เด็กๆวัดสองนิ้วนะคะ อ่า คุณแม่จะทำขีดไว้ให้สองขีดเพื่อให้เด็กๆวัดสองนิ้วนะคะลูก อ่า ต่อไป ก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ตัวพิมพ์เล็ก P อ่า เสร็จแล้วให้เด็กๆวัดอีกสองนิ้วนะคะ เขียนตัวต่อไป เรียบร้อยนะคะต่อไปขึ้นคำที่สอง ต่อเต่า สระอา ขอไข่ ไม้เอก สระอา ยอยักษ์อ่านว่าตออาตา ขออายอขายขายเอกขายตาข่ายนะคะ อ่าเด็กๆตัวต่อไปบรรทัดต่อไปเด็กๆไม่ต้องวัดนะคะหนูเขียนให้ตรงกับตัวข้างบนเลยนะคะ อ้าว N อ่าตัวต่อไปก็ให้ตรงกันนะคะ ตัวที่สาม พอพาน ไม้หันอากาศทอเด็ก อ่านว่าพออะดอพัดนะคะ อ่า ตัวนี้เลย ตัวต่อไปก็ให้ตรงแถวนะคะลูก ตัวต่อไปนะคะ ละเออ ปืนอ่านว่าปออือนอปืนนะคะ ปืน ต่อไป เขียนให้ตรงกันนะคะ ตัวที่ห้า สระเอ สอเสือ สระอือ หาไม้เอกออ่าง สอเอือเสือเสือเอกเสือนะคะ ต่อไปคำศัพท์ก็เขียนให้ตรงกันนะคะลูก อืม ต่อไป ตัวนี้อ่านว่าสออุสุนออะขอนักนะคะ สุนัข คำศัพท์ก็เขียนให้ตรงกันนะคะ คำนี้อ่านว่ารอโอรอรถ ตออูตูตูโตตู้นะคะรถตู้ อ่าเริ่มตัวต่อไปนะคะ อ่า คำนี้โคควาย นอ หนู อ่านว่ากอโอนอคนนะคะ ปอพึ่ง สระอู ไม้โทชอช้าง สระอา ยอยักษ์ อ่า กอโอนอคนผออูผูผูตัวผู้ชออายอชายคนผู้ชายนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆวัดสองนิ้วนะคะ อ่าเพราะเราขึ้นหน้าใหม่นะคะลูกเสร็จแล้วเขียนคำศัพท์ อ่า ต่อไป วัดอีกสองนิ้ว อ่าเขียนคำศัพท์อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เลย ขึ้นบรรทัดใหม่ กอไก่ รอเรือ สระอะ ตอทหาร สระอะ อ่านว่ากรออะกระ ตออะทะ กระทะนะคะ อ่า เสร็จแล้วเขียนคำศัพท์ให้ตรงกัน ตัวที่สองก็ให้ตรงกันนะคะ ตัวสุดท้าย ขา เขียนให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะลูก เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนชื่อ อ่า เด็กๆเขียนเองนะคะครูแมวไม่เขียนให้แล้วเนาะ อ่า เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ เขียนเสร็จแล้วเรามาทบทวนกันนะคะเด็กๆ คำสั่งมีอยู่ว่าจงวงกลมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ มาดูคำที่หนึ่งนะคะ ปากกา คำศัพท์คำที่หนึ่ง P A N pen pen แปลว่าอะไรคะ กระทะ P E N pen pen แปลว่าอะไรคะลูก ปากกา คำที่หนึ่งหรือสองเอ่ย อ่า คำที่สองเป็นปากกา เด็กๆก็วงกลมลงไป ให้สวยงามนะคะ อ่า ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะคะลูก อ่า ครูแมววงกลมให้เด็กดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ อ่า เอาเรามาทบทวนข้อที่สอง ตาข่าย อ่า ตัวไหนอ่านว่า N E T net ตาข่ายคะลูก อ่า ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมตัวที่หนึ่งเลย ตัวที่สองอ่านว่าอะไรเอ่ย เลขขานะคะ ต่อไป พัด อ่า F A N แฟนพัด คือตัวไหนเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ ตัวที่สอง F A N แฟนพัด เด็กก็วงกลมตัวที่สองนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่ายังไงอะ คำที่หนึ่งอ่านว่ายังไงคะ M A T mat เสื่อนะคะ ต่อไป คำว่าปืน คำไหน ที่แปลว่าปืน G U N การปืนคำไหนคะ สองคำนี้ อ่าคำที่หนึ่งเด็กๆก็วงกลมลงไป คำที่สองอ่านว่าอะไรคะ เอไข่ E G G egg ไข่นะคะ ต่อไปเสื่อ เสื่อ M A T mat เสื่อตัวไหนเอ่ย หนึ่งกับสอง อ่าตัวที่สองวงกลมลงไป ตัวที่หนึ่งอ่านว่า N E T net ตะข่ายนะคะ ต่อไปสุนัข อ่า คำไหนอ่านว่า dog สุนัข หนึ่งกับสอง ถูกต้องค่ะหนึ่ง D O G dog สุนัขใช่ไหมคะอ่า วงกลมลงไปเลยต่อไปตัวที่สองอ่านว่าอะไรคะ O X ออกวัวตัวผู้นะคะเด็กๆจำด้วยนะคะลูกอ่าตัวสุดท้ายรถตู้ อ่า V A N van รถตู้คำไหนเอ่ย อ่าคำที่สองก็วงกลมลงไป คำที่หนึ่งอ่านว่า S U N sun ดวงอาทิตย์นะคะ อ่า คออุนอคนพออูผูผูตัวผู้ชออายอชายคนผู้ชายอ่าเด็กๆดูสิคะ คำที่หนึ่งคำที่สองคำไหน M A N man คนผู้ชาย อ่าคำที่สองใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมลงไปเลย อ่าคำที่หนึ่งอ่านว่า P A N pan กระทะนะคะ ต่อไป กรอะกระทออะทะกระทะ อ่าเด็กๆดูซิคำที่หนึ่งกับสองคำไหน P A N pan กระทะ คำที่สองเด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ N E T net ตะข่ายใช่ไหมคะ อ่าคำสุดท้ายขออาขา อ่า L E T เลขขาคำไหนเอ่ย อ่าคำที่หนึ่งวงกลมลงไปเด็กๆวงกลมให้สวยนะคะ อ่าไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินนะคะให้วงกลมเท่านั้นนะคะลูกอ่าคำที่สองอ่านว่า อะไรคะ E A R เยียหูนะคะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะลูก อ่าสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆเขียนตัวบรรจงสวยๆนะคะ อ่าเต็มบรรทัดให้สวยเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ